Big Deal มาราธอนซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่กันยายนปี 64
ความจำคุณยาว
64 ผ่านมา 2 ปีวันนี้จบแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ Big Deal ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้จบแล้วครับ ตอนนี้ชัดเจนแล้วเราพูดมาตลอดว่าให้จับตาว่าลุงแรกที่มีความเป็นไปได้มากสุดนั้น คือพลังประชารัฐ
วันก่อนนี่ลุงป้อมพูดนะแต่ทุกคนอ่านสัญญาณไม่เจอ
มาแล้ว ว่า
เดี๋ยวเขาก็เชิญมาเอง
<laughs> พลังประชารัฐวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับหนุนโหวตนายกเพื่อไทยทั้ง 40 เสียง ไม่แตกแถวไม่มีเงื่อนไขร่วมรัฐบาลมีเงื่อนไขครับแต่ก็ต้องพูด
นี่ สัญญาณที่ส่งออกมาจากไผ่ลิก
ครับ
สสกำแพงเพชร ไม่ใช่ขนมจีนที่ไม่มีน้ำยาครับ
<laughs> เขาสั่งให้พูด
เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ส่งออกมาจากไผ่ลิกบอกว่าเป็นขนมจีนที่มีน้ำยาแน่นอนครับ
เขาสั่ง
<laughs> บอกบางอย่างออกไปว่า พลังประชารัฐจะโหวตให้ทางพรรค แต่ไม่มีแตกแถวนะ ส่วนการจะเข้าร่วมรัฐบาลไม่ด้วยคุณมาเชิญมาถ้าจะเอาไว้โหวตให้ได้
ครับ
แต่ไม่งั้นคุณก็ติดล็อกอยู่แค่นั้นแหละ
ถึงตอนนี้ขบวนการ <laughs> ขบวนรถไฟสายลุงแรกมาเรียบร้อยแล้วส่วนลุงที่สองจะมาหรือไม่นั้นไม่รู้แต่พลังประชารัฐตอนนี้แนวโน้มชัดเจนแล้วรอวันที่จะนั่งแถลงอย่างเป็นทางการ 40 เสียงมาแล้วและที่บอกเมื่อวานแล้วครับ 40 เสียงไม่ได้มาแค่ 40 จะมี 100 บวกด้วย คือ 100 สว
ครับ
และเหตุผลของไผ่ลิกในการโหวตให้กับเพื่อไทยครั้งนี้คืออะไรครับ
ประเทศก็ควรจะมีรัฐบาลนะครับ ก็เราเลยเห็นว่าเราก็จะสนับสนุนนะครับทางพรรคเพื่อไทยเราจะสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน ผมว่าเราคุยเรื่องนโยบายกันดีกว่า เรื่องที่ว่าถ้าเราตั้งรัฐบาลแล้วในนโยบายของพรรคพลังประชารัฐผมได้รับการสัมภาษณ์ของพรรคดูการสัมภาษณ์ของหมอชลน่านนะครับเขาก็พร้อมที่จะเอานโยบายต่างๆ ของแต่ละพรรคนะครับ เอามาทำนะครับ ผมก็เห็นว่าเป็นข้อดีนะครับ เราก็ต้องดูกัน
ต้องให้เป็นมติของพลังประชารัฐเลยไหมครับ
คือโหวตให้โดยที่ไม่จำเป็นต้องร่วมรัฐบาลถูกต้องไหมคะ
ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อเสนอไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
มีการแจ้งไปยังทางพรรคเพื่อไทยครับ
ไม่ต้องแจ้งครับเราก็ออกมาเต็มที่
อันนี้เป็นมติของสส
ก็พวกเราไปกันก็ไปกันทั้งหมดครับ
เป็นม
นี่ถ้าใครไม่รู้นึกว่าเขาแถลงหลังให้สัมภาษณ์หลังแถลงเข้าร่วมรัฐบาลนะ <laughs> เพราะพูดถึงนโยบายพูดถึงการทำงานร่วมกันแล้วไง
นี่ ประเด็นมันมีประเด็นเดียวครับ
ครับ
คือถ้าพรรคพลังประชารัฐไป ลุงป้อมจะไปอยู่ไหน
ครับ
เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีลุงหรือไม่ หรือเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มี40เสียงของพรรคพลังประชารัฐไปร่วมโดยไม่มีลุง แค่นั้นแหละครับ
ครับแต่ถึงตอนนี้พลังประชารัฐเขาคุยกันเรียบร้อยถึงแม้คุณไผ่ลิกบอกจะไม่มีเงื่อนไขแต่ผมได้ยินว่ากระทรวงเกษตรว่าการเรียบร้อยแล้วนะครับกระทรวง
ชิงกันน่าดูแหละ
กลาโหมรู้สึกว่าชื่ออะไรนอนเนนอ่ะ ท่านเป็นอดีตปลัดอ่ะจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกลาโหม
นั่นแหละ
นะแล้วผู้กองน่าจะเกษตรเปล่าเพราะฉะนั้นก็คุยกันไกลแล้วครับเพราะสมการคณิตศาสตร์ทางการเมืองพลังประชารัฐกับเพื่อไทยเนี่ยก็จะเป็นเช่นนี้238บวก40 238เดิมนะถึง
238 เดิม
วันนี้ 238 บวก40รออีก
ปังเข้าไป
2-3 วันจะเห็นการแถลงข่าว
238ปาไป278โอเคเสียงขนาดนี้รัฐบาลมีเสถียรภาพ
278 พี่โอ278เนี่ยพลังประชารัฐก็มาพร้อมกับสว option สวนะที่คุยกัน100มีแน่
ถูก
ในถุง
พี่วีสมการว่าด้วยเรื่องของเอาเสียงให้เกิน251ครับ
เกินอยู่แล้ว
เกินครึ่งไปก่อนแล้วสวจะไปเองครับ
ก็
จะไปมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่พลังของลุงแล้วครับ
ถึงตอนนี้ถ้าแบบนี้ก็จะได้เสียงทั้งหมด378เฉพาะฝั่งเดียวนะไม่คิดแบบเสียงที่โหวตมาจากรวมไทยสร้างชาติจากที่ไหนแล้วแต่จากพรรคเล็กไม่คิดเลยนะยังมีอีกนะ378นี่เกินแล้วยังต้องการ375เอง
เกิน
ใช่ไหมฮะ
ประเด็นปัญหามันมีอยู่เรื่องเดียวที่ทุกคนต้องตระหนักนะครับการจัดตั้งรัฐบาลโดยมีสูตรพรรคร่วมเข้ามาร่วมกัน อย่ามาพูดให้ประชาชน เขา มีอะไรความรู้สึกสิ่งเดียวครับรวมกันได้หมายถึงคุยกันถึงเรื่องโควต้ารัฐมนตรีและแนวทางของพรรคการทำงานจบครับว่าใครอยู่ตรงไหนใครมาร่วมบ้างแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ส่วนเรื่องบอกเอานโยบายไปประกบอ่ะมันมีรัฐบาลให้เราเห็นอยู่เป็นประจำเอานโยบายมารวมกันเสร็จแล้วไม่ทำก็มี นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่โควต้ารัฐมนตรีครับ
ก็ รู้ สึกว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยแหละเยอะ เพราะที่เราบอกตลอดว่าข้อดีข้อเสียของพรรคสองลุงเนี่ยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังไงบ้างวันนี้ฝั่งของพลังประชารัฐเนี่ยขีดถูกเรียบร้อยแล้วครับ
มีสวอยู่ในมือ คุยกับลุงคนเดียวจบ
และที่ผ่านมา
นี่ผมสรุปให้มา
มีการเจรจาเรื่อง Big Deal มายาวนานเมื่อกี้ไงนี่คือบทจบของ Big Deal แล้วตั้งแต่ปี
เห็นไหม
64 กันยายน
เห็นไหมล่ะ
64 4 กันยายน
พี่เว
64 จบแล้วครับ
เจรจารับมาอย่างยาวนานมันผูกติดกับเรื่องหนึ่งด้วยนะ
ครับ
อย่าลืมเรื่องเดียวกัน โทนี่กลับบ้าน
เกี่ยวข้องด้วย
เกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้อง
เห็นไหมล่ะข้อเสีย คือประกาศไว้ว่าไม่เอาลุงคราวนี้จะหาวิธีการยังไง
ซึ่งก็เหมือน
รัฐบาลในมิติใหม่
ครับ
สลายขั้วเพื่อทำงานร่วมกันนำฝ่าฟันประเทศสู่วิกฤตนี่คือ keyword ที่จะเอาบอกว่ามีลุงก็ได้
ได้ข่าวว่าลุงจะบอกว่าไม่รับตำแหน่ง
ลุงบอกประกาศตั้งแต่ต้นเราบอกเอง
โอ้โหระดับลุงแล้วเป็นมาหมดแล้วรองนายกก็เป็นแล้ว
คำถามคือถึงไม่รับตำแหน่งสังคมยอมรับไหมว่าเอาพรรคที่มีลุงเป็นหัวหน้าพรรคไปร่วมรัฐบาล
กลาโหมก็เป็นแล้ว ซึ่งข้อเสียตรงนี้ก็ไม่ต่างกับรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมอันนี้เราวิเคราะห์ไปแล้วเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือข้อดีข้อเสียทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยจึงไปเลือกที่พลังประชารัฐส่วนรวมไทยสร้างชาติจะได้ต่อจากนี้หรือไม่ต้องลุ้นกันต่อ
ครับ ต้องลุ้นกันต่อครับตอนนี้รัฐบาลที่มีแกนนำอย่างเพื่อไทยที่จะเสนอตัว แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้สภาพิจารณาแต่ต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาที่มีอยู่เนี่ยมันมีทางเดินไม่กี่ทางครับ
ครับ
ต้องยอมรับนะวันนี้คุณภูมิธรรมเนี่ยพูดชัดเจนนะ ถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้มันมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทาง ประชาชนมันไม่สบายใจตอนนี้เพื่อไทยยอมทุกอย่าง
ฮะ
เรายินดีร่วมกับทุกพรรคคุณดูดินี่พูดตรงๆชัดเจนที่สุดวันนี้ไม่อ้อมค้อม
นั่นไง ร่วมทุกพรรค
ไม่ว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายอิสระมีเรื่องเดียวคือเราไม่แตะ112
ก็คือรวมได้ทุกพรรคยกเว้นก้าวไกล
พี่เห็นไหม
คือรวมได้ทุกพรรคยกเว้นก้าวไกลหรือว่าจะโดดเดี่ยวก้าวไกลไม่รู้แต่ว่ามีก้าวไกลพรรคเดียวครับ
เราไม่เคยเห็นการเมืองที่ผู้ใหญ่ไปขอขมา เราไม่เห็นการเมืองที่อีกขั้วหนึ่งสลับมาอีกขั้วหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังสัมผัสได้จากสัญญาณที่เกิดขึ้น ร่วมกับทุกพรรคสลายขั้วแล้วเดินหน้าบริหารจัดการประเทศไป
ต้องบอกว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาและสัปดาห์ก่อนนู้นจนถึงวันนี้คือพยายามอธิบายความชอบธรรมของการสลายขั้ว รวมไปถึงการที่จะไปขอเข้ามาขอเสียงจากก้าวไกลเมื่อวานเหมือนเช่นกัน
ถูก
ไปขอแล้วไม่ได้ปั๊บก็จำเป็นต้องไปเอาลุงกลับเข้ามา
พูดคุย
ความชอบธรรมไหม
พี่เวเมื่อวานอ่ะเขาบอกว่าผมถามข้างในคนที่ไปคุยนั่นแหละ หนึ่งคนเนี่ยผมถามว่าคุยกันแล้วเป็นไงเขาบอกสัญญาณหนึ่งที่เราจับได้อะ
ครับ
ท่าทางโอเค แต่คำพูดคำเดียว พูดคุย กันอย่างมีวุฒิภาวะ <laughs> มันบอกอะไรเรามันบอกบางอย่างนะ มันบอกบางอย่างว่าท่าทีของก้าวไกลคิดอะไร
คือตั้งแต่เขาแบบ MOU แล้วตอนหลังต้องออกมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาระแวงมากขึ้นต้องยอมรับว่า <laughs> ผมเป็นก้าวไกลผมก็ต้องระแวงทุกดอกอ่ะ คือตอน MOU มันหวานชื่นไงแต่พอตอนออกมาไม่ค่อยดีเพราะการจะมาอยู่ร่วมกันใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายนะหรือว่าการจะให้มาช่วยมาโหวตเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะมันต้องคิดให้ลึก
ใช่มันไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย แก้วที่มันร้าวอ่ะไม่นานก็แตกคนโบราณว่า
ไอ้นั้นเนื้อ ไอ้อ๋อไม่ใช่เนื้อเพลงนะเพราะฉะนั้นแล้วเลือกพรรคไหนตอนนี้ก็โอเคหลังจาก238แล้วก็เลือกทางนี้มาเพิ่มอีก97โอ้มี100
คนโบราณเขาว่าอย่างนั้น
สวก็สบายส่วนจะไปรวมอีก36หรือไม่รวมไทยสร้างชาติเขาต้องลุ้นแต่ตอนนี้ พอรวมกับพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
เสียงในสภาของสสเกินครึ่งแล้ว และก็
278นี่เกินแล้วพี่วี
และโหวตนายกเนี่ยก็จบแล้วเพราะได้เกิน375ไปแล้ว
พอเป็นแบบนั้นนะปลดล็อกครับไม่ต้องพูดถึงว่าจะดึง
ปลดล็อกแล้วนะ
รวมไทยสร้างชาติมาหรือไม่หรือจะดึงประชาธิปัตย์มาหรือไม่มันต้องมีคนตกขบวนไปร่วมกับก้าวไกลแน่นอนอ่ะ
ว่า มันดูว่าตอนนี้ใครจะเป็นหัวหน้า ผู้นำฝ่ายค้าน คุณพีรพันธ์ก็ไอ้รวมไทยก็ไม่ได้เพราะคุณพีรพันธ์ลาออกใช่ไหม
ใช่
ลาออกจากปาร์ตี้ลิสต์แล้วใช่ไหมอ๋อไม่ได้
ไม่ได้
ก็เหลือคุณจุรินทร์นะสิ
คุณจุรินทร์22พระ22 คน
อ๋อไม่แต่ไม่ไปถ้าเปิดหัวหน้าฝ่ายค้านก็ยี่มาหัวหน้าฝ่ายค้านไง
25 ไม่ ผู้นำฝ่ายค้านคือผู้นำของพรรคการเมืองที่มีเสียงสสมากสุด คุณพิธาถ้าถูกสอยไม่ได้เป็นก็หาหัวหน้าใหม่ของก้าวไกลมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านครับ
แต่ว่ารองประธานสภาต้องลาออกก่อนนะ
ถูก
แล้วก็สองเด้งนะรองประธานสภาของก้าวไกลต้องลาออกก่อนอันที่สองต้องหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ถึงได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ถูก นี่กรณีที่คุณพิธาไม่ได้เข้าสู่ตำแหน่งนะ
ครับ
ที่ถูกศาลตัดนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณพิธากลับมาได้คุณพิธาก็เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
แต่ไอ้รองประธานสภาต้องลาออก
แต่รองประธานสภาต้องลาออกครับ
แต่ถ้า ก้าวไกลติดกับดักทั้งสองเด้งก็มาตกถ้าเกิดกรณีประชาธิปัตย์
โอ้โหถ้าก้าวไกล ถ้าแพ้แตกนี่เป็นอีกเรื่องนะ
เพราะนี่ลุงป้อมก็เข้าแล้ว
มันเป็นกรณีไปหมดแหละ
ครับ
ตอนนี้ ปัญหาหนึ่งของพรรคเพื่อไทยผมว่าเขาคิดมากนะพี่วี
คือที่เอาลุงคืออยากได้พ่วงสวไง
คือ ได้ลุงได้สวมาแล้วการเมืองในสภาหลังจากนี้ไปนะมันจะเป็นยังไง
ครับ
หมอชลน่านประกาศ มีเราไม่มีลุงไม่มีสองลุง
ก่อนหน้านี้หาเสียง
แต่ไม่ปฏิเสธนะถ้าจะมีสสสวบุคคลมาสนับสนุนจะทำยังไง
ตอน นั้น
อุ๊งอิ๊งจะทำยังไง
ครับ
เศรษฐาจะทำยังไง
ครับ
คุณดูนะแล้วคุณดูคุณประเมินว่าตอนนี้ไทยรวมไทยสร้างชาติจะมีโอกาสไหม
ก็ยังมีอยู่นะเขายังมีอยู่เขายังมีโอกาสอยู่เพราะมันความสัมพันธ์บางส่วนยังมีอยู่โดยเฉพาะเจ้ามือ
โดยเฉพาะเจ้ามือกับ behind the scene
แต่ว่ากรณีของยังติดใจเรื่องของอะไรกบสเหรอ
ก็ไม่มีความหมาย
แก้ไม่ยากใช่ไหม
ไม่มีความหมายครับ
แก้ไม่ยากใช่ไหม
ไม่มีความหมาย
ถ้าเขาบอกยื่นเงื่อนไขว่าเข้าร่วมแต่ว่ากบสห้ามเป็นรัฐมนตรีได้ไหมเข้าร่วมได้ไหมยอมไหมเขายอมไหม
อุ้ยเอาเงื่อนไขอย่างนั้นมาผูกไม่ได้แค่บอกกันตรงๆอ่ะแค่เปลี่ยนโครงสร้างพรรคนิดเดียวครับแปลเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้ว
เปลี่ยนโครงสร้างพรรคคือเปลี่ยนหัวหน้าพรรคอ๋อตามแผนเดิมเลยเหรอ
ใช่
โอ้
เปลี่ยนนิดเดียว
เพราะนั้นต้องดูจังหวะก้าว
กลไก รวมไทยสร้างชาติก็เปลี่ยนครับ
ตอนนี้พลังประชารัฐเขาไปก้าวไปเกินหนึ่งแบบก้าวไปเยอะแล้วรอการแถลงทางการต้องรอรวมไทยสร้างชาติ
นี่ สอหนึ่งเปิดตัวออกมาแล้วสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าได้คุยกับ
ครับ
พี่แดกและคุยกับอนุชาในฐานะคนรู้จักกันแล้ว
ถูกต้อง
บอกให้ไปพูดคุยกันมารวมพลังในการจัดตั้งรัฐบาลเถอะแต่ตัวเองบอกว่าตัวเองไม่มีสิทธินะ
<laughs>
ได้พูดคุยกับน้องจริง
ครับ
แต่ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ไปทาบทามนะ
ถูกต้องครับเพราะโครงสร้างนะวันนี้ถ้ารวมของไอ้พลังประชารัฐไปแล้วเนี่ยยังต้องการอีก97เนี่ย97คือ100 สวของเครือข่ายพลเอกประวิตรน่าจัดการได้
โหพี่วีจบ
ไม่จำเป็นต้องพึ่งรวมไทยสร้างชาติ 36ไหม
ไม่จำเป็นต้องพึ่งนี่เลย ไม่ต้องพึ่ง
ไทยสร้างไทยซึ่งมีอยู่5แต่ว่าเขาโหวตให้แน่นอน2เนี่ย
พี่วีในสวทั้งหมด 250 นั้นอ่ะเขาก็รู้กันครับ ว่าสัญญาณหนึ่งจากลุงคนหนึ่งคือบอกกล่าวแบบนี้ทำแบบนี้ สัญญาณอีกลุงหนึ่งคือทำแบบนี้ ลุงสองลุงไม่ผูกสัญญาณเดียวกันครับ ยกเว้น ลุงคนใดคนหนึ่งจะ active จริง ๆ
ครับ
เหมือนกรณี บางกรณีที่เราเห็นแล้วกสทชปปชเราเห็นแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นครับ
ครับ
สัญญาณลุงเดียวพอ
เพราะฉะนั้นแค่ตรงนี้ก็จบแล้วนะเพราะฉะนั้นดูจากโครงสร้าง
จบ
ของนายกรัฐมนตรีคนต่อไปถ้ากรณีของยังเป็นคุณเศรษฐาอยู่ซึ่งตอนนี้เพื่อไทยเขายังยืนยันแบบนั้นอยู่ว่าจะเสนอแคนดิเดตคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย เสียง375ไม่น่าห่วง ไม่จำเป็นต้องรวมไทยสร้างชาติก็ได้หรือจะเอารวมไทยสร้างชาติก็ไม่ต้องไปหาทางจัดการเอาเอง
ใช่ หลายคนบอกว่าเศรษฐาจะติดกับดักที่คุณชูวิทย์พยายามถล่มสกรัม
ครับ
แต่บอกว่า คมหอกปลายดาบที่ ชูวิทย์ลุมสกรัมนั้นน่ะผ่อนคลายลงเพราะในเรื่องบางอย่างที่เศรษฐาทำชูวิทย์ก็ทำคนอื่นก็ทำคลายตัวลงครับ
ครับ อ๋อเลย ครับ
ประเด็นว่าด้วยเรื่องอื่นๆก็คลายตัวลงแต่เศรษฐามีเรื่องเดียวเท่านั้นเองแหละ
ครับ
ที่ต้องไปแก้โจทย์นั้นน่ะ
ฮะ
โจทย์ว่าตกลงจะบริหารจัดการในมีลุงยังไง